สำหรับออนไลน์คอร์สบทนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักและรู้วิธีการทำงานของมิกเซอร์กันครับแน่นอนล่ะครับว่าคนทำ online content หลายคนที่ผมเคยคุยงานด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างขยาดกับมิกเซอร์ครับอะไรก็ไม่รู้นะครับปุ่มเยอะแยะไปหมดเลยฉันก็ใช้ไม่กี่อย่างและรู้สึกว่าเอามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเผลอไปหมุนอะไรพลาดไปมันก็พลาดไปเลยกว่าที่จะรู้ว่ามันพลาดตรงไหนบางทีก็สายไปแล้วถึงแม้ว่าในตรงนี้เนี่ยเส้นหนึ่งแถวหนึ่งของมันก็คือหนึ่ง Channel แต่ฉันก็ยังงงอยู่ดีว่าฉันควรที่จะปรับมันอย่างไร สำหรับออนไลน์คอร์สบทนี้เรามีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนครับและจะเป็นคำตอบที่ทำให้คุณสามารถเวียนใช้มิกเซอร์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อในงานเสียงมืออาชีพได้อย่างสบายๆอีกด้วยครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ วิธีการทำงานของมิกเซอร์เนี่ยครับมันง่ายมากครับมันประกอบไปด้วย preamp หลายช่องรวมๆกันนั่นเองเมื่อเรามามองที่ตัวมิกเซอร์ครับ ผมขอบอกคุณเลยครับว่า logic มันง่ายๆครับบนลงล่างซ้ายมาขวาแค่นี้ครับมิกเซอร์ที่เราใช้กันเป็นประจำในงานออนไลน์คอนเทนต์จะไม่หลุดไปจากนี้แม้แต่น้อยเริ่มจากตรงที่ว่าเราเนี่ยจะรับสัญญาณขาเข้ามาครับคุณจะเห็นเลยครับว่าตรงนี้เนี่ยมันมีคำว่าไมค์ครับเล็กๆนะครับในกล้องผมคาดว่าคุณน่าจะพอเห็นอยู่แล้วก็ในรูตรงนี้ครับซึ่งเป็นรูลึกๆเนี่ยครับจะมีคำว่า line หรือว่า instrument ครับ สองรูนี้เนี่ยครับเป็นมาตรฐานการเชื่อมต่อสัญญาณขาเข้าที่ระบุออกมาโดย เอ อี เอส หรือ Audio Engineering Society มันกำลังบ่งบอกครับว่าถ้าสัญญาณของคุณเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่มาจากไมโครโฟนหรือมาจากอุปกรณ์ที่ไม่มีวงจรปรับปรุงคุณภาพสัญญาณเสียงจากต้นทางคุณเข้ารูนี้ครับด้วยหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวผู้ แต่ถ้าเกิดว่าสัญญาณที่ออกมาครับมันเป็นสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์ที่มีวงจรปรับปรุงคุณภาพสัญญาณเสียงมาก่อนแล้วเช่นคอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดไฟฟ้ากลองไฟฟ้าของคุณคุณเสียบรูแบบนี้ครับที่เขียนคำว่า line นั่นเองครับง่ายๆแค่นี้จริงๆครับอย่าไปคิดเยอะครับส่วน อาร์ ซี เอ เนี่ยครับอันนี้เนี่ยครับผมจะไม่เล่นมุกนะครับว่า อาร์ ซี เอ อยู่แถวพระรามเก้าแต่ อาร์ ซี เอ เนี่ยครับมันเป็น format การเชื่อมต่อแบบ consumer ครับซึ่งมิกเซอร์ไซส์เล็กแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นอุปกรณ์ Professional Audio เขาก็จะมีมาให้คุณครับเพราะว่ามันทำให้คุณเนี่ยสามารถใส่เสียงที่มาจากเครื่องเล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น ดี วี ดี Blu-ray หรือคอมพิวเตอร์ได้สบายๆเลยนั่นเองครับ อันดับต่อไปครับคือฝั่งของสัญญาณขาออกครับฝั่งสัญญาณขาออกเนี่ย คราวนี้ครับเราจะเห็นแล้วว่ามีรู เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวผู้อยู่ครับเป็นรูแจ็คนะครับแล้วก็มีรูที่เป็นรูลึกๆอันนี้อยู่เหมือนเดิมครับตรงนี้เนี่ยครับลักษณะของการใช้หัวปลั๊กเนี่ยจะมีความแตกต่างจากฝั่งขาเข้าหรือ Input อยู่เล็กน้อยครับนั่นก็คือฝั่งขาออกเนี่ยครับ format มาตรฐานที่สุดจะเป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ทรงนี้ครับคุณจะต้องใช้หัวตัวเมียมาเสียบเดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูในตอนท้ายนะครับ แล้วก็มันจะมีหัวแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นหัว ที เอส หรือ ที อาร์ เอส ซึ่งเป็นแบบเดียวกันมาใช้คู่ด้วย แต่ว่าอันนี้ครับจะเป็นสัญญาณแทบจะเป็นแบบเดียวกันเสมอ ก็คือมีวงจรปรับปรุงคุณภาพสัญญาณมาก่อนอยู่แล้ว นั่นก็คือเกิดขึ้นมาจากในตัวของมิกเซอร์ตัวนี้นั่นเองครับ ผมเข้าใจดีครับว่าคนที่ทำ online content ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำสายใช้เองครับ แล้วก็ไปให้ช่างหรือไปให้ร้านเนี่ยเขาทำสายให้ แต่มันคงจะดีไม่น้อยครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะทำความเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างระบบ balance กับ unbalance เพื่อที่ว่าเวลาที่เราไปคุยกับช่างเนี่ยเราจะได้เจาะจงได้ถูกครับว่าเราต้องการสายแบบใด และอีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือ balance กับ unbalance เนี่ยมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็น mono กับสเตอริโอเพราะอะไร เรามาดูกันครับ เรามาทำความรู้จักหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ อันนี้กันดีกว่าครับ หัวอันนี้เนี่ยครับ ก็จะเป็นหัวทรงแบบนี้ วางอย่างนี้เลย ตัวผู้ตัวเมียอะไรก็ว่ากันไป แน่นอนล่ะครับว่าการเชื่อมต่อผ่านหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อที่แข็งแกร่งที่สุดครับ เสถียรที่สุดแล้วนั่นเองครับ ผมก็แค่เอาไปเสียบลงไปแบบนี้ จบละสบายๆ ไม่คลอนไม่ช็อตอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณบัดกรีสายมาดีและหัวคุณเป็นเกรดมาตรฐาน ทีนี้ครับผมจะหมุนข้างในให้คุณดูครับ คุณจะเห็นเลยครับว่ามีสายทั้งหมดสามเส้นครับ ตามรูปครับ บัดกรีเข้ากับขาทั้งสามขาของหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมีย อันนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นระบบ balance ครับ คำว่า balance ในที่นี้เนี่ยก็คือมันเป็นการเดินสายสัญญาณที่เดินได้ระยะไกลมากๆครับ คุณจะเดินเป็น สิบ เป็นร้อยเมตรก็ได้ไม่จี่ไม่ฮัมอย่างแน่นอน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยครับ ก็คือถ้าคุณใช้ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ คุณจำเป็นที่จะต้องใช้สายแบบ balance ที่เป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วยนะครับ รับไฟ phantom จากมิกเซอร์เพื่อเอาไปเลี้ยงไมโครโฟนคอนเดนเซอร์นั่นเองครับ ทำไมรูนี้มันถึงใส่ไม่ได้ คืองี้ครับหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยถ้าผมเสียบลงไป ผมไม่สามารถบิดไปมาได้ครับ มันเป็นหัวที่ดื้อด้านมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหัวทรงนี้ครับ ที เอส หรือ ที อาร์ เอส ผมใส่ลงไป ผมหมุนได้ครับ สบายสบายครับ ความคลอนตรงนี้เนี่ยครับ ถ้ามีไฟเลี้ยงอยู่ช็อตสิครับ รออะไร ทีนี้ครับ เราจะมาดูฝั่งของ ที อาร์ เอส กันบ้าง ที อาร์ เอส ตรงนี้เนี่ยครับ เราเสียบลงไป ก็เป็นระบบ balance เช่นเดียวกัน ทำไมมันเป็นระบบ balance รู้ไหมครับ เพราะว่ามิกเซอร์สำหรับงานเสียงมืออาชีพส่วนใหญ่เขาจะระบุเอาไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่าใน Input แต่ละช่องรูเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็น balance ทั้งสิ้นครับ ยกเว้นรู อาร์ ซี เอ เดี๋ยวเพราะอะไรเราค่อยว่ากันนะครับ ข้างในครับของหัว ที อาร์ เอส เนี่ย ก็จะเป็นการบัดกรี สามเส้นเหมือนเดิมครับ แต่อันนี้จะมองเห็นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าการซ่อนลายบัดกรีของหัวเนี่ยค่อนข้างเก่ง แต่เราจะเห็นเลยครับว่าหัว ที อาร์ เอส เนี่ยจะประกอบไปด้วย สอง ขีดครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับปลายสุดเรียกว่าทิป ตรงกลางครับระหว่างขีด สอง ขีดเรียกว่า ring แล้วก็ท้ายสุดครับเรียกว่า sleeve ครับ เอาใหม่นะครับ ทิป ตรงนี้ ring อยู่ตรงนี้ แล้วก็ sleeve อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ก็เป็น balance เช่นเดียวกัน คุณก็คงจะรู้สึกแล้วครับว่าอ๋อ มันเป็นสาย สาม เส้น มันก็เลยเป็น balance ใช่ไหมคุณโต คำตอบก็คือถูกต้องแล้วครับ balance เนี่ยจะมีสาย สาม เส้นเสมอนะครับ จะไม่มี สอง เส้นเป็นอันขาด แน่นอนนะครับว่าเราสามารถที่จะทำสายไมค์เป็น unbalance ได้ไหม ทำได้ครับ ผมสามารถที่จะบัดกรี สายสัญญาณที่เป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยให้เป็น unbalance ได้ไหม ทำได้ครับ ผมก็แค่ตัดเอาเส้นใดเส้นหนึ่งในนี้ครับ ระหว่างสีฟ้ากับสีขาวออกไปแค่นั้นเองครับ ง่ายๆแค่นี้มันก็กลายเป็น unbalance แล้ว แต่ปกติแล้วเนี่ยครับ ผมจะบอกให้ทุกคนทำเป็น balance ให้หมดเพื่อรองรับอนาคต และแน่นอนครับ คุณคงจะไม่ใช้สายไมค์แค่ สาม เมตร สี่ เมตร ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ดังนั้นครับวิธีที่เราจะตรวจสอบสาย ซึ่งเราไปสั่งให้ช่างเขาทำให้เนี่ยมันง่ายนิดเดียวครับ หัวเนี่ยครับคุณนับเลยครับ มีกี่ขั้วเนี่ยครับ T R S มี สาม ขั้วใช่ไหมครับ เออ โอกาสที่มันเนี่ยจะเป็น balance มีสูง ไขข้างในออกมาดูครับ ถ้ามันมีสาย สาม เส้น บัดกรีครบ สาม ขั้ว เป็น balance อย่างแน่นอนครับ และหลายครั้งครับเราสามารถที่จะเอาสาย balance เนี่ยไปใช้รับสัญญาณหรือเสียบในรูที่เป็น unbalance ได้ เพราะ unbalance มันมีแค่ สอง ขั้วใช่ไหมครับ เราก็แค่ใช้ สอง เส้นจาก สาม เส้น ใช้ สอง ขั้วจาก สาม ขั้วแค่นั้นเองครับ เสียงมืออาชีพเนี่ยรูการเชื่อมต่อมันง่ายๆอย่างนี้ครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ ทีนี้ครับก็มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นครับในหมู่ของคนทำสายสมัยเก่าๆครับ นั่นก็คือสาย balance เนี่ยซึ่งข้างในมีสาย สาม เส้น จะถูกตีความหรือเรียกว่าเป็นสายสเตอริโอทันทีครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้างในมีสายเพียง สอง เส้น จะถูกตีความหรือเรียกว่าสาย mono ทันทีด้วยเช่นเดียวกัน เวลาที่คุณไปหาช่างเหล่านี้ให้เขาช่วยทำสายให้ แล้วเขาถามว่าเอาสายไมค์กี่เส้น เอาเป็นสเตอริโอหรือ mono ให้คุณเข้าใจซะนะครับว่ามันหมายถึง balance unbalance ครับ แค่นี้เองครับ และอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมเนี่ยกำชับเรื่องของสเตอริโอ mono balance และ unbalance เป็นอย่างมากก็คือว่ามิกเซอร์ที่ใช้สำหรับงานเสียงมืออาชีพ เอาอย่างนี้เลยครับ อุปกรณ์ใดๆที่ใช้ในงานเสียงมืออาชีพ คุณไม่สามารถเอาสัญญาณสเตอริโอซ้ายขวายัดลงไปได้ในรูรูเดียวนะครับ รูนี้ครับคุณยัดลงไป มันไม่ใช่รูสเตอริโอครับ คุณมีหัวแบบนี้ มันก็ดูเหมือนเป็นหัวสเตอริโอหัวใหญ่ คุณยัดอันนี้ลงไป มันก็ไม่สเตอริโอครับ ไม่มีทางสเตอริโอเลยครับ ยกเว้นแต่ว่ามันจะมาอยู่ใน format ของหัวเล็กๆครับ ซึ่งเราชอบเรียกกันว่าหัว auxiliary ตัวนี้ครับ เรียกว่าหัว สามจุดห้า มิลลิเมตร ที อาร์ เอส ครับ ถ้าเกิดว่าบนมิกเซอร์หรืออุปกรณ์เสียงมืออาชีพ มีรูสำหรับเสียบอะไรแบบนี้ คุณเสียบลงไป เป็นสเตอริโออย่างแน่นอนครับ มีแค่นี้ครับ ขนาด อาร์ ซี เอ ยังแยกซ้ายขวาเลยครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีทางเลยครับ ที่คุณจะเอาสัญญาณสเตอริโอเสียบเข้ามิกเซอร์ด้วยสายเพียงเส้นเดียว โดยไม่ใช้หัวแบบนี้ครับ ผมก็ขอบอกคุณเลยครับว่ามิกเซอร์เนี่ยความจริงแล้วคุณจะเห็นครับว่าชื่อเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยครับ อย่างตรงนี้ครับเขียนว่าไมค์ ตรงนี้เขียนว่า Line ตรงนี้เขียนว่า High Mid Low อะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีรู aux มีรู เอฟ เอ็กซ์ มี pan มีอะไรใช่ไหมครับ แต่ผมอยากให้คุณดูตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคำศัพท์เรียกชื่อช่องเนี่ยมันจะไม่สับสน ถ้าเกิดว่ามีลูกบิด ที่มันมีชื่อว่า aux เกิดขึ้น มันต้องมีรูที่เขียนว่า aux เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันบนมิกเซอร์เสมอครับ ถ้าเกิดว่ามีลูกบิดที่เขียนว่า เอฟ เอ็กซ์ เกิดขึ้นบนมิกเซอร์ มันจะต้องมีรูให้สัญญาณ เอฟ เอ็กซ์ ออกบนมิกเซอร์ด้วยเช่นเดียวกันครับ มีแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ ชื่อบนมิกเซอร์สำหรับงานเสียงมืออาชีพมันจะตรงตัวครับ และมันจะเหมือนกันตลอดทั้งบอร์ด ไม่มีอะไรสลับฟันปลาเลยแม้แต่น้อยนั่นเองครับ ผมก็จะเอาเครื่องเล่นเพลงของผมเนี่ยครับ เสียบเข้าไปครับ แต่ไม่เปิดให้ฟังนะกลัวลิขสิทธิ์ เมื่อผมเปิดเสียงแล้วครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์เสียงที่มีวงจรปรับปรุงคุณภาพของสัญญาณหรือไม่ คำตอบคือ มีใช่ไหมครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่าตัวของมันเนี่ย มันมีแบตเตอรี่ มันเร่ง volume ได้ มันขับหูฟังได้ แปลว่าข้างในตัวมันมีวงจรปรับปรุงคุณภาพสัญญาณเสียงครับ ในเมื่อมันมีเนี่ยครับ ผมจะใช้รูนี้ทำไมครับ ผมเอาเข้ารูนี้ดีกว่าครับ ให้ถูกต้องตามหลักนะครับ โดยใช้หัว ที เอส ครับ ซึ่งรูตรงนี้เนี่ยมันรับได้ทั้ง ที อาร์ เอส Balance แล้วก็ ที เอส ซึ่งเป็น Unbalance อยู่แล้ว คุณเอาสัญญาณซึ่งเป็น Unbalance ไปเสียบในรู Balance ได้สบายๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาสัญญาณซึ่งเป็น Balance ไปเสียบในรูที่รับแต่ Unbalance มันก็จะได้เป็น Unbalance อยู่วันยังค่ำนะครับ อันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยครับ คุณจะเห็นเลยว่ามันมีไฟแวบๆครับเกิดขึ้นตรงนี้ครับ อันนี้ครับเป็น Signal Indicator ที่บ่งบอกว่าอะแฮมเสียงเนี่ยเข้ามาแล้วนะ หลังจากนี้ครับมันมีวิธีทำงานค่อนข้างยืดหยุ่นครับ คือผมเนี่ยจะเป็นคนหยาบกร้าน ผมเปิด volume ผมเร่ง volume เสียงมาแล้วครับ แค่นี้ก็คือจบแล้ว แต่ถ้าเราจะทำแบบคนปกติสามัญเขาทำนะครับ มันก็จะมีวิธีคือเราจะตรวจสอบคุณภาพของสัญญาณก่อน โดยที่ผมเนี่ยจะเอาหูฟังมาอันหนึ่ง เสียบลงไปครับในช่องรูนี้ครับที่เขียนว่า phone หรือ headphone แล้วผมเนี่ยจะใช้ปุ่มที่เรียกว่าโซโล่ ปุ่มนี้เนี่ยครับจะเป็นปุ่มที่ทำให้เราสามารถตรวจเช็คคุณภาพของสัญญาณเสียง ก่อนที่เราจะส่งออกไปยังจุดต่างๆได้นั่นเองครับ เมื่อผมกดปุ่มนี้แล้วครับ ผมก็จะเร่งเสียงที่หูฟัง ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ แค่นี้พอนะครับ ผมกลัวว่าจะโดนลิขสิทธิ์นะฮะ พอเราได้ยินแล้วครับว่าโอเคเสียงไม่แตกไม่พร่าไม่จี่ไม่ฮัม ไม่มีอะไรที่น่าสลักสำคัญต่อปัญหาเท่าไหร่นัก เราก็โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ปิดโซโล่หรือ พี เอฟ แอล ออก แล้วก็เปิดเสียงขึ้นมานั่นเอง ทีนี้ครับเสียงเนี่ยมันจะยังไม่ออกทันทีครับ เพราะว่าลูกบิดตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับ หรือว่ามิกเซอร์ที่เป็น slide fader มันจะต้องไปตันครับ อยู่ที่ฝั่งของ Master Output อีกทีนั่นเอง ซึ่งผมก็จะเปิดขึ้นมา มีแค่นี้ครับ หลักๆมีแค่นี้จริงๆครับ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยครับ สัญญาณเข้าแล้วครับ คุณจะปรับทุ้มกลางแหลมก็อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูในบทถัดๆไป ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยากจะลองส่งสัญญาณไปที่อื่นด้วย เช่น ขนาดนี้ครับ สัญญาณที่เป็น main แอล อาร์ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ซึ่งมันข้องเกี่ยวกับลูกบิดอันนี้ มันจะต้องไปที่เครื่องบันทึกเสียง หรือมันจะต้องไปที่คอมพิวเตอร์ซึ่งส่ง live stream แต่ผมอยากจะส่งสัญญาณตรงนี้เนี่ยออกไปข้างนอกห้องด้วย ไปในห้องรับแขกให้ guest ผมได้ลองฟัง เราก็สามารถใช้ช่องพวก auxiliary หรือ เอฟ เอ็กซ์ ได้ครับ ซึ่ง auxiliary ตรงนี้เนี่ยครับ มันก็ทำงานเหมือนกับ main out หรือ master out ทุกประการ เราบิด volume ของแต่ละ channel ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี volume ขาออกอีกตัวครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็คืออันนี้ครับ เราก็เร่งอันนี้ขึ้นมา เสียงมันก็ออกจากตรงนี้ไปแล้วครับ ถ้าเกิดว่ามันออกเนี่ยก็คือจบ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันเป็น pre หรือ post fader คุณลองบิดเอา knob ตรงนี้ลงครับ ถ้าเกิดว่าเสียงในรู aux ตรงนี้มันหายไปด้วย มันก็แปลว่าไอ้ aux ตรงนี้เนี่ยเป็น post fader คำว่า post fader ก็คือสัญญาณเสียงที่ปล่อยออกมายังรู aux หรือรู เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้เนี่ยจะต้องตามอันนี้เสมอนะครับ ตาม volume หรือ fader ของแต่ละช่อง แต่ถ้าเกิดว่าผมบิดสุดครับ แล้ว auxiliary เนี่ยเสียงยังออกปกติดี แปลว่ามันเป็น pre fader ก็คือสัญญาณเนี่ยวิ่งมาอย่างนี้ออกไปอย่างนี้เลยครับ ไม่วิ่งมาอย่างนี้ลงนี่กลับมานี่แล้วค่อยออกนี่นะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ มันจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ และนี่แหละครับก็คือมิกเซอร์ครับคร่าวๆครับไม่ได้มีอะไรมาก งานออนไลน์คอนเทนต์เนี่ยครับเรามักจะใช้มิกเซอร์ไซส์เล็กประมาณนี้ครับ เราจะไม่ใช้ไซส์ใหญ่เท่าไหร่นัก เพราะว่าประหยัดพื้นที่และส่วนใหญ่ครับเราไม่ได้ใช้ไมโครโฟนพร้อมกันเกิน สี่ ตัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนั่นเองครับมิกเซอร์ไซส์เล็กเนี่ยครับในช่วงราคาที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็จะมีฟีเจอร์ที่แตกต่างกันด้วย อย่างในกรณีของ PreSonus Studio Live เอ อาร์ แปด ซี เนี่ยครับมันเป็นมิกเซอร์ไซส์เล็กรุ่นเดียวในตลาดเลยครับที่มีทั้งโซโล่ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับเช็คคุณภาพของสัญญาณก่อนที่เราจะปล่อยออกไปที่รูใดๆ แล้วก็ปุ่ม mute ครับ ซึ่งปุ่มนี้ก็คือ on off channel นั่นเอง เป็นมิกเซอร์ที่มีฟังก์ชันของมิกเซอร์ตัวใหญ่ครบถ้วนครับ และสามารถใช้งานในงานมืออาชีพได้ ดังนั้นครับออนไลน์คอนเทนต์เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆของมิกเซอร์ตัวนี้เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ อัดเสียงลง เอส ดี card ได้ เอฟเฟกต์ในตัวเนี่ยความจริงแล้วครับมันก็ไม่ได้ทำให้มิกเซอร์ตัวนี้มีลักษณะการทำงานที่แตกต่างจากเจ้าอื่น ในงานเสียงมืออาชีพเลยครับ ลักษณะการทำงานเหมือนกันครับ บนลงล่างย้ำนะครับ ซ้ายมาขวานะครับ อย่าไปคิดเยอะครับ ในบทหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับถึงวิธีในการบันทึกเสียง หรือว่าการได้มาซึ่งสัญญาณเสียงที่ไม่แตกไม่พร่าไม่ซ่ากันครับ สวัสดีครับ